คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟานห้ามีผมมาบาสลอนะ นี่เราเกม Opera Dynasty กระทุนที่ 200 ก็จะมาจ้างกันที่bet 8 บาทนะ ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่า 18 ปี ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนสายทุนน้อยใจใหญ่ ก็จะแบบว่า ถ้าทำกำไรที่ 300 แล้วก็จะซื้อฟีเจอร์ให้ดูกันนะ ตี ตอนนี้ก็มาลุ้นว่าตัวแพงจะลงให้เราหรือเปล่านะเพื่อน ขอตัวแพงดอกเดียวนี่รู้เรื่องคิวมาพอหนึ่งโอ้โห มานี่ โอ้ย เอาธงฟ้ามาหานะเธอนะจังหวะนี้สวยโอ้โห อุจัดไป นางงิ้วเข้าโอ้โห ดอกเดียวพอ182 บาทนะก็มีทุนแล้วนะเพื่อนๆมาจัดกันที่เบส4 บาท 300นะดอกนี้โอ้โหได้4ธงเอง มา8หมุน จะต่อทุนหรือว่าจะแตกเลยก็ลุ้นกันนะคิวมาพอหนึ่ง ธงหน่อยเฮ้อ ธงโอ้โหธงไม่ลงมาเลยเพื่อนๆ โอ้โหโคตรเฟล อีก4หมุน โอ้ยเกือบไปอะธงฟ้ามา หมุนหนักๆหน่อย เออสวย จัดว่าดอกแรก หน้ากากเขียว โอ้โหว้าว เยี่ยมวะ ก็ได้ธงฟ้ามิวนะ โอ้โหโคตรเฟลอ่ะเพื่อนๆ เอ้ยได้หรือเปล่า เออได้อยู่หน้ากากแดงสวย โอ้โหอะไรวะ ได้แค่ดอกเดียวเองอะ โคตร เอาธงแดง2ธง ขอยับยับหน่อยเฮ้อะ ขอรัวๆหน่อยเออสวย รองเท้ามาหน่อยเท้า3ได้หน้ากากขาวอยู่นะ ได้รองเท้าอยู่สวย หน้ากากแดงเฮ้ย จังหวะนี้เออสวย360แล้วนะ ต่อไหมเออได้หน้ากากขาวอยู่นะ หน้ากาก เขียวโอ้โห จัดไปนี้ ดอกนี้ก็จัดไว้นะ ยาวไป ก็จัดไปที่522 บาทนะดอกนี้ มาอีกธงหนึ่งธงแดง ธงแดงแรงฤทธิ์ ได้ธงแดงเพิ่มอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งธงนะ สวยเฮ้ยเฮ้ยจัดไป ก็800เรียบร้อย ก็นึกว่าจะไม่แตก แตกเสยนะเพื่อน ถือว่ามาไวนะวันนี้ จัดไปอีก209 บาท มันอีกหนึ่งธง โบกสะบัดพัดไป ธงแดงแรงฤทธิ์ของเรา จัดไว้ดอกนี้โอ้โห อ้าวป่องแป้งป่องแดงนะแตกพันเรียบร้อย โอ้โหจะได้หน้ากากขาวนะ ก็บวกเพิ่มมาอีกนะเพื่อน ก็จัดไปที่201 บาท สวยๆอีกดอกหนึ่ง เอ้ยได้อยู่ ทงมา โอ้โหก็ไม่ต่อแล้วนะ วันนี้ถือว่าไวนะ ก็จัดไปที่1,026 บาทนะเพื่อนๆ โอเคสำหรับวันนี้นางงิ้วของเราก็ถือว่าแตกไวนะเพื่อนๆนึกว่าจะไม่แตกนะเมื่อกี้ หลังๆมานี้ธงเขายังสวยเขาทุกดอก ก็บวกไปที่829 บาทนะวันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ